สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาทำโครงงานอิเล็กทรอนิกส์เกี่ยวกับตัวฟิวส์ PPTC นะครับ ก็หลักการทำงานมันก็ง่ายๆนะไม่มีอะไรเปลี่ยน เพียงแต่แค่มันสามารถรีเซ็ตตัวได้ ฟิวส์ตัวนี้นะ วาดกัน ที่เราต้องมีก็คือแบตเตอรี่ 12 โวลต์แบบแบตรถยนต์ก็ได้นะ ถ้าแบตมอเตอร์ไซค์ผมไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แต่ผมใช้เป็นแบตรถยนต์ ก็ปากกาแดงมันจะเห็นไหมล่ะ น่าจะเห็นนะ อันนี้บวก อันนี้ลบ แฟลชน่าจะเห็นหน่อย พวกกาว อันนี้จะใช้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์2ตัวนะ แบบที่เป็นฟังก์ชันแบบวัดเปอร์เซ็นต์กับอุณหภูมิได้ แล้วก็มีโวลต์ขึ้นตรงนี้ เนี่ยมันจะเป็นรูปไฟฟ้าอย่างนี้ แล้วก็เป็นอย่างนี้นะ อ่ะ อันนี้ก็คือแบตเตอรี่เต็มนะ อันนี้คือกาว บวกนี่ก็ต่อไปตรงนี้เลย อันนี้จะมีตัวครอบด้วยเนี่ย ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ถ่านผมแบตเตอรี่ผม 13.3 โวลต์ครับ นี่แบตเตอรี่ 13.3 โวลต์ ก็คือ 12 โวลต์ ตีไป 13 โวลต์ ตีไป 13 โวลต์ ผมก็จะมีดิจิตอลมัลติมิเตอร์อีกตัวหนึ่ง แต่มันไม่มีฟังก์ชันอะไร แค่วัดโวลต์ได้อย่างเดียวนะ วัดโวลต์ได้ถึงค่า 10 โวลต์ นี่ก็จะขึ้น 13 อันนี้มันจะเป็นดิจิตอล 13.3 กาวแล้วบวกแล้วก็ต่อมาตรงนี้ กาวนี่จะต่อมาตรงนี้ก็ได้ ปากกามันไม่ค่อยติด อ่ะ ต่อไป ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือฟิวส์ PPTC กับโหลด โหลดนี่เราจะใช้เป็นหลอดบอลแบบยังไงอะเป็นหลอดไส้อะเป็นหลอดไฟไส้แบบหน้ารถอะหลอดไฟตานะ อันนี้เราจะเขียนว่าโหลดนะ โหลดนี่เราจะเขียนเป็นเหมือนตัว R นะ เพราะว่ามันกินไฟเหมือนกัน แล้วตัว PPTC อันนี้ผมขอจะว่าเป็นตัวนะ นี่คือตัวฟิว PPTC นะ แต่ขามันกลมนะ มันไม่ได้เหลี่ยม แล้วเราก็ต่อไปที่ลบโหลด อันนี้ผมไม่ใช้ มันไม่ใช้ขั้ว ฟิวส์ PPTC ส่วน ฟิวส์ PPTC อ่ะจะไม่มีขั้ว ก็ต่อทั้งลบหรือบวกก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ เดี๋ยวผมจะวาดอีกแผ่นหนึ่งให้ดูนะ อันนี้ผมขอใส่สวิตช์ไปด้วย อันนี้สวิตช์นะ นี่สวิตช์เสร็จ หรือแต่เราจะย้ายแล้วก็ นี้ อันนี้ขอเขียนตัวเล็กหน่อย นี้ลบบวก แล้วก็วาดฟิวส์ PPTC ไป นี่ฟิวส์ PPTC โหลด แล้วก็ ต่อไปเลย แต่ว่าอันนี้ถ้าใครไม่ต้องการใส่ แบบสวิตช์ คอยรีเซ็ตเวลาปิดเวลามันช็อตกันเนี่ย เราจะต้องปิดสวิตช์ให้ฟิวส์ PPTC หายร้อน ก็จะเราเอารูปแบบไป
เดี๋ยวถอดออกแล้วต้องใส่
นี่ครับ ต่อแล้วครับ อันนี้ขอใช้เป็นหลอดทดลองนะ นี่ PPTCC อันนี้โหลดที่ผมบอกเนี่ยเป็นหลอดบอลแบบนี้นะ หลอดไฟไส้ นะ นี่ก็สวิตช์ที่ผมบอก อันนี้คือขั้วบวก อ่ะ ก็ดูตามรูปแบบเลยนะ อันนี้ดิจิตอลมัลติมิเตอร์ ลบ อันนี้กาวนะ กาว นี่กาวต่อกาวไว้แล้ว ดิจิตอลมัลติมิเตอร์อีกตัวหนึ่ง แล้วก็ เอากำเป็นฟันอย่างนี้เลย ก็โหลดอีกของการทดลอง อันนี้จะเอาไว้ดูนะว่าเวลามันช็อตเนี่ย ไฟมันจะสะกิดกับแบตเตอรี่หรือเปล่า ผลปรากฏว่ามันไม่สะกิดนะ อ่ะ บวกแล้วก็ต่อเหมือนกัน นะ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวผมลอง นี่ ก็ผมลองเสียบ เห็นไหม เอาทำไมอันนี้มันบิด สายหลุดนะ ผมต่อสายก่อนเดียว ก็ต่อเสร็จแล้วนะเดี๋ยวผมต่อ ติดละ เห็นไหมมันจะ ขึ้นโวลต์อันนี้จะวัดอุณหภูมิได้ด้วย นี่อันนี้ตอนนี้แบต24 องศา เดี๋ยวผมขอต่อ